อันซุปบักเขือพี่น้อง ซุปบักเขือ มาเด้อ มาเด้อ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงพี่น้องจ๋า แซ่บๆ นำกันจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง กลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้า ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัว มื้อนี้พาพี่น้องมากิน อิหยังก่อน <laughs> ซุปบักเขือ โอ้ย แมงวันก็หลายหลายพี่น้อง มันเริ่มสวย มันเริ่มออกหากินแล้ว แมงวันก็ได้ มาเด้อ แซ่บ ซุปบักเขือ คำใหญ่ๆ ขออภัยในสีเล็บ บ่ทันล้างอยู่พี่น้อง มันออกไปแล้ว อันไปเก็บถ่านกับพี่มนต์มื้อนั้นเล็บดำก็เลยทาสีเลย <laughs> ข้าวก็ติดมือเด้เดี๋ยว มาเด้อพี่น้อง ข้าวเช้าข้าวเที่ยง กินเช้าแล้วเที่ยงเลยเด้นี่ หวาน มะเขือ เข้ากันแฮง แมงวัน
ครับแม่ อ๋อ ได้ ได้ครับ หน้าร้านเลย เอาหมายเลขบัตรหรือว่าเอาบัตร เอาบัตร ได้ ได้ แล้ว
แซ่บ กินเอา กินเอา เปิดบัญชีใหม่มันจะใส่เลขบัตรนำบ่
ที่ต้องใส่หลังบัตร
ถ่ายไปทางหน้าก็พอมั้ง โอ้ แซ่บ เผ็ดหอมก็พอ เผ็ดหอมก็พอ เผ็ดหอมพี่น้อง มันเข้ากันเด้ กินกับต้นหอม หัวหอม แซ่บ มันมีช้อนหยิบยาก แซ่บแฮง หยิบยากยาก ลืมหยิบช้อนมานำพี่น้อง ใจใจ โอ้ สมกับหิว สมกับอยากพี่น้องจ้า กินเอา กินเอา บ่ปากบ่เว้า เอา สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมากินซุปบักเขือ เงี่ยนบักเขือแหละพี่น้อง แต่ว่าแอ๋วใส่ข้าวคั่วไปนิดนึง เพิ่มความหอมเนาะจ้ะ ถ้ากินบ่สุภาพจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ได้กินข้าวประมาณ 10 โมง 11 โมง กินคาบเช้าก็แล้วคาบเที่ยงนั่นแหละพี่น้องจ้ะ กินเวลาพอกระเทิน โอ้ย อิ่ม เอา สำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว เอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า